รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ NBT วันนี้นะครับสำหรับวันนี้ประเด็นการสนทนานั้นก็น่าสนใจมากทีเดียวนะครับเป็นเรื่องของแวดวงการศึกษา ซึ่งหลายท่านที่ได้ติดตาม NBT สุราษฎร์ธานีก็คงจะได้รับทราบกันบ้างแล้วนะครับกับโครงการก่อตั้งโรงเรียนมอ.วิทยานุสรณ์นะครับและก็โรงเรียนแห่งนี้นะครับหากว่าได้ไปที่หาดใหญ่นั้นก็คงจะทราบดีอยู่แล้วว่าจะมีโรงเรียนนี้อยู่ภายในมหาวิทยาลัยด้วย ส่วนแนวทางของการจัดตั้งในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับจะเป็นอย่างไรและก็ความเกี่ยวเนื่องที่เราจะผลักดันเรื่องนี้เข้าสู่การประชุมครม.สัญจรที่อำเภอเกาะสมุยจะเป็นอย่างไรครับวันนี้พูดคุยกับทางด้านของรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีท่านรองศาสตราจารย์ดร. Charoen Nakason ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณจัดชัยสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับก่อนอื่นให้ท่านอาจารย์ได้พูดถึง ความสำคัญความเป็นมาของการจัดตั้งโรงเรียนครับเป็นไงบ้างครับ
ครับจริงๆความเป็นมานี่มีอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกนี่เป็นความต้องการเป็นความปรารถนาของชุมชนในพื้นที่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะมารับตำแหน่งในเดือนมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีการประชุมแล้วก็ระดมความคิดเห็นจากประชาคมในท้องถิ่นจังหวัดสุราษฎร์ธานีถึงความต้องการโรงเรียนที่เป็นรูปแบบใหม่
ครับ
นะครับเข้ามาในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ ถ้าฟังผลของการประชุมในรอบนั้นนี่มีมติเป็นเอกฉันท์นะครับว่าให้มอ.เนี่ยจัดตั้งโรงเรียนในรูปแบบที่คล้ายๆกับโรงเรียนม.วิทยานุสรณ์ที่วิทยาเขตหาดใหญ่นะครับเนื่องจากว่า
อืม ครับ
คงจะเป็นที่ประจักษ์นะครับว่าโรงเรียนม.วิทยานุสรณ์ที่หาดใหญ่นั้นเป็นโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จสูงมากนะครับกล่าวคือโรงเรียนนี้เนี่ยผลสัมฤทธิ์ของการสอบเข้ามหาวิทยาลัยนี่
ครับ
100% นะครับไม่มีนักศึกษาที่ตกหล่นนะครับจากการสอบเข้ามหาวิทยาลัยแม้สักรายเดียว
อืม ครับ
แล้วก็มีผลสัมฤทธิ์ด้านอื่นๆนะครับก็จึงอยากจะให้เป็นแบบอย่างนะครับแล้วก็บังเอิญว่า ระบบการบริหารของมหาสงขลานครินทร์นั้นเป็นระบบเรียกเป็นระบบมอ.นะครับซึ่งเป็นระบบที่ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันในระหว่างวิทยาเขตเพราะฉะนั้นเราเองก็คิดว่าจะเอารูปแบบของโรงเรียนม.วิทยานุสรณ์เนี่ยเข้ามา
ครับ
ใช้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่ไม่ได้ยกมาทั้งหมดนะครับส่วนไหนที่เป็นข้อผิดพลาดหรือว่าเป็นข้อบกพร่องของม.วิทยานุสรณ์เดิมนี่เราก็จะไม่เอามาแล้วก็จะพัฒนาเข้าไปในแนวใหม่นะครับ
อืม ครับ อืม
อีกประเด็นหนึ่งนะครับเป็นประเด็นภายนอกซึ่ง ผมคิดว่าทั่วไปคงประจักษ์กันชัดเจนว่าคุณภาพการศึกษาของประเทศในขณะนี้เนี่ยนะครับถ้าวัดจากการสอบ มาตรฐานต่างๆของประเทศเนี่ยนะครับนักเรียนมัธยมเราเนี่ยมีผลสัมฤทธิ์ในการสอบที่ตกต่ำมากๆนะครับก็แสดงให้เห็นว่าการศึกษาในระบบในวันนี้เนี่ย มันต้องมีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างอยู่นะครับแล้วเราเองก็ เนื่องจากว่าแนวของการศึกษาในแนวใหม่นะครับซึ่งถูกผลักดันจากประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยนะครับว่า
ครับ
วันนี้เขายกประเด็นว่าเป็นการศึกษาในศตวรรษที่ 21 นะครับซึ่งเป็นการศึกษาในแนวที่ จะให้ผู้เรียนเนี่ยเป็นศูนย์กลางนะครับแล้วก็การเรียนนั้นจะต้องเป็นการเรียนที่เน้นกระบวนการ
ครับ
ไม่ใช่เป็นกระบวนไม่ใช่เป็นการเรียนที่เน้นคำตอบเหมือนปัจจุบันของบ้านเรานี่เห็นชัดเจนว่าเป็นการศึกษาที่เน้นคำตอบนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคำตอบมีความสำคัญเนี่ยลูกหลานของเราเนี่ยต้องเข้าโรงเรียนกวดวิชา
อืมครับ
นะครับเพื่อเข้าสู่ระบบการแข่งขันหลังจากที่สอบกันเสร็จแล้วนี่ก็จบความรู้ก็ไม่มีกระบวนการก็ไม่มีมีแค่คำตอบก็เลยทำให้ชัดเจนครับว่าถ้าข้อสอบไหนที่ออกเน้นกระบวนการเนี่ยเด็กเราทำไม่ได้นะครับในวันนี้ก็จะเห็นว่าความตกต่ำของการศึกษามีมากเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ อืม
มหาวิทยาลัยเองในฐานะที่เป็นผู้รับผิดชอบการศึกษาระดับชาตินะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามาสงขลานครินทร์นี่วันนี้เราสามารถจะพูดว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดของภาคใต้นะครับแล้วก็ดูแลนักศึกษาในระบบเนี่ยประมาณ
ครับ
40,000 คน
ครับ
เราเองก็ประสบปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันที่รับวัตถุดิบจากโรงเรียนเข้ามาเนี่ย
อ๋อครับ
คุณภาพค่อนข้างจะต่ำนะครับแล้วก็ผลสัมฤทธิ์การเรียนนี้ก็ตกต่ำไปทุกปี
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นการที่มีโรงเรียนที่เป็นรูปแบบมวิทยานุสรณ์เนี่ยนะครับเข้ามาเนี่ยในการทำการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่เนี่ย
ครับ
เราเชื่อว่าผลสัมฤทธิ์ในการเรียนของเด็กๆของเราจะดีนะครับแล้วก็จริงๆก็เราเองก็ก้าวข้างตัวเองนะครับว่า เด็กที่ผ่านกระบวนการจากโรงเรียนมวิทยานุสรณ์เนี่ยน่าจะเข้าสู่กระบวนการในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับเพราะที่หาดใหญ่นี่ประมาณ 50% นะครับที่เข้าสู่ระบบแล้วก็เป็นเด็กที่มีคุณภาพดีนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยว่าด้วยผลทั้งหลายแหล่เนี่ยก็เป็นที่มาที่ไป
ครับ อืม ครับ
แล้วที่สำคัญก็คือความต้องการของพื้นที่เป็นหลักเลยของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี้มีการประชุมไปแล้ว2 ครั้ง
ครับ
ครั้งสุดท้ายนี่วันที่ 23ที่ผ่านมานี่นะครับก็มีการเสวนาว่า ชุมชนสุราษฎร์ธานีต้องการโรงเรียนมวหรือไม่นะครับมีผู้เข้าร่วมเสวนาตอนแรกกล่าวว่ามีผู้ร่วมประมาณ100 คนนะครับสุดท้ายเนี่ยต้องเปิดห้องเพิ่มเพราะว่าผู้เข้าร่วมนี่มีเยอะนะครับ200กว่าคนแล้วก็วันนั้นเราได้เชิญคุณจอมเพชรประดับนะครับเข้ามา
ครับ ครับ
เป็นพิธีกรแล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒิในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเข้ามานะครับปรากฏว่า
ครับ
เสียงนี้เป็นเอกฉันท์นะครับไม่มีผู้คัดค้านในการจัดตั้งโรงเรียนแม้แต่ตั้งรายเดียวนะครับแล้วก็ในวันนั้นเป็นโอกาสที่ดีที่ท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับได้เข้ามา
ครับ
ร่วมในรายการด้วยแล้วก็ท่านก็เป็นที่มาที่ไปของการที่จะปรับปรุงโครงการนี้เข้าสู่ครมสัญจรที่ท่านพิธีกรกล่าวในตอนต้นครับครับ
ครับ ครับครับเดี๋ยวเราได้คุยกันต่อนะครับทีนี้การที่อาจารย์ได้บอกว่า
ครับ
เราต้องมีการปรับตัวเพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านต่างๆเนี่ยก็เริ่มให้ความเรียกว่าความสำคัญของการศึกษานี่ก็เป็นหลักอยู่แล้วนะครับทีนี้การที่เราจะเข้าสู่ AEC ครับกับการที่ก่อตั้งโรงเรียนนี้มันสอดคล้องสอดรับกันยังไงได้บ้างครับอาจารย์ครับ
ครับเมื่อกี้ที่ผม พูดยังไม่หมด
อ่า
อันนี้จะเกี่ยวข้องเลยนะฮะก็คือว่าคุณลักษณะของนักเรียนของโรงเรียนมวินุสรณ์เนี่ยเราจั่วไว้กันว่ามี
ครับ ครับ
Smart Plus นะฮะ
อืม
คำว่า smart นี่จริงๆมันเป็นคำภาษาอังกฤษแต่ผมขออนุญาตแปลเป็นภาษาไทยใช้เวลาสั้นๆนะครับ
ครับ
smart เนี่ย อันแรกนะครับตัว S เนี่ยย่อมาจากคำว่า scientific mind ก็คือมีความคิดเป็นวิทยาศาสตร์
ครับ
นะครับอันที่2ตัว M นะครับก็คือ good manner มีความเป็นสุภาพชนนะครับ คำที่3ตัว A นะครับ Aesthetic Appreciation มีสุนทรียภาพแห่งชีวิตนะครับ
ครับ
ตัวที่ 4 ตัว R นะครับ Responsible and Reliability นะครับคือมีความรับผิดชอบเชื่อถือได้
ครับ
คำที่ 5 ตัว T Teamwork นะครับยอมรับความคิดเห็นและสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ และตัว plus นี่คือความเป็นพลเมืองโลกนะครับหรือว่าเป็น
ครับ
global citizen อันนี้ชัดเจนไหมครับว่าคำว่าเป็น
อืม ครับ
global citizen นี่ก็คือเขาสามารถที่จะ มีศักยภาพนะครับ
ครับ
มีสมรรถนะในการที่เข้าสู่การเป็น EEC นี่ยังเล็กกว่า global citizen นะครับมีอะไรบ้างนะครับอันแรก
อืม ครับ
เขาสามารถที่เรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะครับ แล้วรักการเรียนรู้จนติดนิสัยไปตลอดชีวิต
ครับ
นะครับมีความคล่องแคล่วในการใช้เทคโนโลยีนะครับคอมพิวเตอร์นะครับหรือเทคโนโลยีต่างๆนี้เขาต้องมีความเรียนรู้ แล้วก็มีทักษะในการใช้ภาษาอย่างน้อย 2 ภาษา
ครับ
นะครับภาษาจีนภาษาอาเซียน ภาษาอังกฤษภาษาไทย
ครับ
นะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็คือมีความสามารถในการปรับตัวต่อการเรียนรู้ และเข้าใจวัฒนธรรมและวัฒนธรรมสากล
อืมครับ
ชัดเจน
อืม
นะครับนี่คือนอกจากเราไม่ได้มองแค่อาเซียน เรามองถึง
อืม
global นะก็คือว่าทั้งโลกเลยนะครับ
global ครับ plus นี่ก็คือบวกไปเป็นพลโลกไปเลย
บวกเข้าไปเป็นพลโลกครับ
ครับทีนี้อาจารย์ได้พูดถึงเรื่องนี้สักนิดหนึ่งนะครับเรื่องของการจัดการเรียนการสอนเป็นอย่างไรกันบ้างครับหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอนเปิดรับตั้งแต่ชั้นไหนถึงชั้นไหนครับ
การเปิดรับนี่เรามี 2 ระดับนะครับก็คือชั้นมัธยมศึกษาปีที่4 นะครับแล้วก็
ครับ อืม
มัธยมศึกษาปีที่1 นะครับในช่วงแรกนี่ก็คิดว่าจะรับปีละ
ครับ
4 ห้องเรียน
อืม
ห้องเรียนนี่ขนาดห้องนี้จะไม่เกิน 40 คนนะครับแล้วก็นักเรียนทุกคนสามารถที่จะ
อืม
เข้าสู่การใช้อุปกรณ์ทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ
ได้อย่างครบ
ได้อย่างครบถ้วนนะครับมีแลบทางด้านภาษานะครับอย่างครบตามจำนวนคนนะครับ
ครับ ครับคือการที่เราจะฟิกว่า40คนนี้ก็คือหมายความว่าอยากจะให้ดูแลทั่วถึง
ครับ ครับคือวันนี้ปัญหาของโรงเรียนบ้านเราก็คือขนาดคลาสที่มันใหญ่ นะครับมีบางท่านบอกว่าโรงเรียนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองเนี่ยนะครับบางโรงเรียนเนี่ยยัดนักศึกษานักเรียนเข้าไปประมาณ 50 กว่าคนเนี่ยปรากฏว่า
ครับ อืม
แถวหน้าเนี่ยตอนนี้มันติดกระดานนะอาจารย์จะไปเขียนกระดานนี่
ครับ ก็แทบไม่ได้แล้ว
ยังเขียนไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเวลาเด็กจะดูกระดานนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงว่าจะดูยังไงนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆปัญหาเรื่องห้องเรียนขนาดใหญ่โดยเฉพาะโรงเรียนที่ค่อนข้างจะมีชื่อเนี่ยนะครับค่อนข้างมีปัญหากับขนาดคลาสมากเพราะฉะนั้นเราเองจะกำหนดไว้ว่าไม่เกิน
ครับอืม อืม ครับ
40 ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเด็กจะต้องมีขนาดนี้
อืม อืม
เพราะว่าขนาดห้องนะครับที่นั่งในห้องจะต้องประมาณต้อง 40 นะครับแล้วก็
ครับ
อุปกรณ์ต่างๆนี่นักเรียนจะต้องได้ใช้ทุกคนนะครับแล้วก็ปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์
อืม
นักเรียนจะต้องได้ทำจริง
อืม
ต้องยอมรับนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยโรงเรียนใน ระบบเดิมเนี่ย ปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์นี่ส่วนใหญ่เขาเรียกเป็นแลบแห้งนะก็คืออาจารย์แค่อธิบายนะครับว่าแลบนี้ทำอย่างนั้นอย่างนั้นแต่เด็กไม่มีโอกาสที่ได้สัมผัสการทำปฏิบัติการจริง
อืม ครับ
ในส่วนที่สำคัญที่สุดของโรงเรียนมวก็คือว่าโรงเรียนนี้จะมีอาจารย์มหาลัยเป็นพี่เลี้ยงนะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อดังๆนะครับ
ครับ
ซึ่งประสบความสำเร็จในเรื่องการวิจัยเนี่ยจะมาดูแลในเรื่องของการเรียนการสอนและทำวิจัยของนักเรียนและลักษณะที่เป็นโครงงานืด้วยเพราะฉะนั้น
อ ม ครับ
ที่เราบอกว่าเป็นการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เนี่ยก็หมายความว่าเป็นการเรียนรู้โดยใช้โครงงานที่เรียกว่าเป็น PBL นะครับ
ครับ
Project Based Learning นักเรียนต้องทำงานเป็นกลุ่มแล้วก็สร้างปัญหานะครับก็คือ สร้างปัญหาด้วยตัวเองนะครับ
ตั้งสมมุติฐานอะไรพวกนี้เหรอครับ
ตั้งสมมติฐานครับคือจริงๆวันนี้เนี่ย บ้านเราเนี่ยวิธีการเรียนนี่เราเน้นการหาคำตอบใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ยการหาคำตอบนั้นไม่ใช่กระบวนการ
ครับ ครับ
วิธีการเรียนที่ถูกต้องก็คือการตั้งปัญหา
อืม
ปัญหาสำคัญกว่าคำตอบ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปในแนวที่เป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนั้น
อืม
วิธีการเรียนการสอนนี่ใช้หลักสูตรของสพฐเหมือนเดิม
ครับ
นะครับแต่ว่าขยายส่วนนะฮะ โรงเรียนจริงๆแล้วเบื้องต้นสำหรับเด็กที่เข้ามาจะเน้นวิทยาศาสตร์นะครับเพราะว่าเป็นความชำนาญของวิทยาเขตสุราษฎร์ธานีเองเรามีคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอุตสาหกรรม
อืม อ๋อครับ
ซึ่งเรามีบุคลากรอยู่เกิน100ตอนนี้นะครับแล้วก็เป็น PhD เกิน 50% นะฮะ
อืม
ก็จะใช้ฐานจากคณาจารย์กลุ่มนี้มาดูแลกำกับ นะฮะ ครูอาจารย์ในโรงเรียน
ครับ
นะครับก็ train the trainer นะครับก็คือมากำกับครูอาจารย์ที่มาสอนนักเรียนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาช่วยกันดูแลโครงงานที่เป็นโครงงานเชิงวิทยาศาสตร์นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เน้นให้กระตุ้นให้เด็กเรียนรู้คิดด้วยตนเองมากกว่าที่จะไปสอนนะครับเพราะฉะนั้นระบบใหม่ที่เขาบอกว่าวันนี้ก็คือ teach less learn more
อืม
นะครับก็คือสอนน้อย แต่เด็กเรียนรู้มากๆกระบวนการนี้ต้องไปแบบนั้นเพื่อจะกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆนะครับเพราะว่าวันนี้เราเองเนี่ย
ครับ อืม
การเรียนโดยวิธีการบอกเล่าเนี่ย นะครับคงจะเกิดประโยชน์น้อยกว่าแล้วก็เราเห็นว่าผลสัมฤทธิ์ของการเรียนซึ่งดูจากผลการสอบเนี่ยนะครับเด็กมีปัญหาค่อนข้างจะมากคิดว่าในทางนี้แหละครับจะช่วยแก้ปัญหาของชาติได้แล้วเราก็อยากจะเป็นโมเดลนะฮะเป็นแบบจำลองให้กับโรงเรียนอื่นๆนะครับในจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยถ้าเกิดว่าจะมีการเชื่อมโยงกันแล้วก็มาพัฒนาคุณภาพของเด็กคุณภาพของโรงเรียนด้วยกันนี่ก็เป็นเรื่องที่เราจะเข้าสู่ในขั้นต่อไปนะครับครับ
อืม ครับ อืม ครับ อืมเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เรื่องของการไปเรียนกวดวิชาก็อาจจะไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว
คือถ้ากระบวนการนี้เข้ามาระบบนี้เข้ามาในโรงเรียนกวดวิชานี้ก็จะล้มหายไปหมดเลยนะครับก็ไม่จำเป็นต้องหาคำตอบแล้วเพราะว่าความสำคัญอยู่ที่การตั้งคำถาม
ครับ อืมอืม ครับ ครับ
นะฮะครับ
ครับเอาละครับก่อนจะพักกันช่วงนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกหนึ่งประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราได้นำเรื่องนี้สู่ครม.สัญจรอย่างไรครับที่อาจารย์ได้เกริ่นไว้เมื่อสักครู่ฮะ
คือจริงๆ
ครับ
เราเองก็ได้ นำเสนอโครงการอื่นเข้าไปนะครับ
อ๋อครับ
โรงเรียนมวนี่เราก็ ไม่ได้คิดนะฮะว่าจะต้องขอจากครม.สัญจรแต่ว่าวันนั้นบังเอิญวันที่23เนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนี่ท่านเข้ามา
อา ครับ อา
แล้วท่านก็กระซิบถามผมว่าได้งบประมาณจากไหนผมก็บอกว่า
อ๋อ
ยังเลยครับตอนนี้ผมอาจจะต้องยืมมหาวิทยาลัยในการเริ่มต้นสักประมาณ20
อา ครับ
ล้านก่อนนี่ท่านก็
อืม
บอกว่าเนื่องจากจังหวัดเองก็มีงบประมาณอยู่ประมาณ100 ล้านนะครับที่ได้มาจากครม.สัญจร ถ้า เราจะรีบทำข้อเสนอโครงการให้ท่านเนี่ยท่านก็จะกรุณาแบ่งปันให้นะครับซึ่งก็เป็นความกรุณาของท่านเชิดศักดิ์
ครับ อืม
จูศรี
ครับ
นะครับผมเองก็มองเห็นแล้วว่าถ้าเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยโอกาสที่เราทำงานนี่ก็จะง่ายขึ้นเพราะว่าเราเองเนี่ย
ครับ
ตอนเบื้องต้นเลยเนี่ยนะครับก็จะตั้งใจว่าจะบริหารในเชิงเอกชนนะครับก็คือว่ายืมมหาลัยมาลงทุนก่อนแล้วก็เมื่อเกิดผลกำไรนะครับหรือว่าเกิด
อืม ครับ
รายได้จากค่าเทอมนี่เราก็จะดำเนินการต่อไปเรื่อยๆซึ่ง ค่าเทอมนี่ก็น่าจะนำมาใช้บริหารจัดการโรงเรียนได้เพียงพอนะครับและส่วนหนึ่งก็เป็นเงินยืมนะครับจากสหกรณ์ออมทรัพย์ของมอเอง
อืม ครับ อืม
นะก็คือว่าตัวผมเองก็ต้องเป็นหนี้เป็นร้อยๆล้านนะครับเพื่อจะให้โรงเรียนนี้เกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้กังวลเพราะว่ามันเป็นความต้องการและผมคิดว่าโดยความตอบสนองของชุมชน
อืม ครับ